สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ มาใส่กุ้งกันครับ ผมจะบอกนะครับสูตรนะครับสำหรับนะครับใครนะครับที่ชอบนะครับ หรือว่า มักกินกุ้งเต้นนะครับ หรือว่าจะเอาไปทอดใส่ไข่นะครับทำเมนูได้หลากหลายนะครับ เป็นกุ้งฝอยนะครับ มื้อนี้ผมจะมาแนะนำเหยื่อนะครับ ก่อนจะมาแนะนำเหยื่อนะครับ นี่คือ นี่คือนะครับ ตุ้มกุ้งหรือว่า กุ้งนะครับ อ่าตุ้มกุ้งจากประเทศจีนนะครับ น่าจะเป็นที่จีนทำมานะครับ สำหรับ เหยื่อในวันนี้นะครับ เป็นเหยื่อ สูตรเร่งด่วนครับ เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ เป็นเหยื่อ เขาสามารถซื้อได้ ตามร้าน อุปกรณ์ฟิชชิ่งหรือว่าตกปลานะครับ เอานะครับ ก่อนที่สิมานะครับ เบิ้งเหยื่อนะครับสำหรับ เหยื่อที่ผมใส่ในมื้อนี้ก็มาเบิ้งวิธีอ่าของผมนะครับ ผมใส่เป็นกระปุกนะครับ ผมกระปุกน้ำนะครับ หรือว่าเป็นขวดน้ำเล็ก ๆ หรือว่าจะอ่าจะทำเป็นกระปุกแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกครับ กระปุกแบบนี้ก็จะเป็นฝาปิดแล้วก็เจาะนะครับ เจาะ อาสาเหตุอย่างที่ผมต้องใส่นะครับ เป็นกระปุกแบบนี้นะครับ เพราะว่านะครับ เวลาเขา เมื่อก่อนนะครับ จะเป็นถุง จะเป็นถุงแถมม้านะครับในนี่นะครับ จะเป็นถุงนะครับ แล้วก็มัด นะครับ ท่านท่านที่เคยซื้อมาแล้วก็น่าจะรู้ดีนะครับ ถุง เป็นถุงห่อแล้วก็เป็น เชือกมัดแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะบ่ใส่นะครับ ผมจะบ่ใส่นะครับ ผมจะบ่ใส่ในนี้นะครับ ผมจะ ดัดแปลงนะครับ แล้วก็ทำเชือกห้อยนะครับ ห้อยจากด้านบนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาเชือกห้อยจากประมาณสองนิ้วครับห้อยลงมาก็จะอยู่ประมาณกลางแบบนี้นะครับ เวลา อ่าตุ้มกุ้งนะครับ ลงไปในน้ำแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ นะครับเหยื่อก็จะโปรยลงไปด้านล่างนะครับ กุ้งก็จะเต้นหรือว่าลอยหรือว่าเดินนะครับ มากินเหยื่อในบริเวณนี้ครับ เขาก็จะมาเกาะนะครับ กินแบบนี้นะครับ อ่านะครับ สรุปให้เห็นแบบชัดเจนนะครับ ผม เอานะครับ สูตรเร่งด่วนนะครับ สูตรสูตรฉุกเฉินวันนี้นะครับ ผมใช้เป็นนะครับ สองอย่างครับ ครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้ครับ เป็นหัวอาหารปลาดุกครับ หัวอาหารปลาดุกปลาดุกนะครับ ผมหัวอาหารทั่วไปนี่แหละครับ เพราะว่าหัวอาหารปลาดุกเป็นเหยื่อที่น่าจะเป็น อ่า ครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้ครับ สามารถเอาไปเลี้ยงกบได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ ผมจะใช้เป็นนะครับเสริมนะครับ เป็นไฮเกรดนะครับสำหรับท่านตกปลานะครับ สูตรไหนก็ได้นะครับ ผมลองมาหลายสูตรแล้วนะครับ สำหรับนี้ผม อ่าของเป็นยูฮูนะครับ ของค่ายไหนก็ไม่แน่ใจครับผม อาจจะเป็นนะครับ ไฮเกรดจะเป็น ของพี่จีนนะครับ เป็นเหยื่อสูตรรูดนะครับ สายชิงหลิวจะรู้ดีครับ สายตกชิงหลิวครับสำหรับด้านหลังครับผมเป็นบ่อตกปลานะครับ แคมหัวนา Fishing Park นะครับ เข้าไป search ดูใน map ได้นะครับผมอยู่จังหวัดชัยภูมิครับตำบลชีลองอำเภอเมืองชัยภูมิครับผม บ่อไกลจากตัวเมืองประมาณหกกิโลเจ็ดกิโลนี่นะครับผมโดยประมาณครับบ่อเปิดครับ บ่อเปิดนะครับ ผมคิดว่าจะเปิดให้เหมานะครับผม เดี๋ยวดูวันไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งไปอีกทีนะครับ ผมเปิดตอนนี้ก็คือเป็นนะครับ เปิดเป็นบ่อชั่งกิโลอยู่ครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตกอ่าได้ตาม อ่าประมาณ หนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลไซส์ปลานะตัวเล็กก็แถมไปครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับ ผมขอเชิญที่บ่อครับปิ้งย่างได้นะครับปิ้งย่างได้นะครับ สามารถที่นำเครื่องดื่มหรือว่าอาหารมาดื่มได้มีห้องน้ำนะครับ ผมโอเคครับ เราไป ใส่กันครับผม อันนี้ผมใส่ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ผมจะใส่อ่าฝั่งนี้ครับผม สำหรับวันนี้ผมเตรียมมาห้า หลังนะครับนี่ครับบรรยากาศบ่อครับ วันนี้ไม่มีนะครับ เพื่อนตกปลามานะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ ผม วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเยอะครับ นี่ครับ ลักษณะครับลักษณะบ่อจะเป็น อ่าคือมองตามภาพนะครับว่านี่ตรงนี้จะเป็น เป็นคูนะครับ เป็นคูนะครับที่ถูกน้ำท่วมนะครับ เพราะว่า อ่า น้ำน้ำขึ้นมาลึกครับ ถ้าน้ำแห้งนะครับ ตรงนี้จะเป็นคูสามารถเดินได้ครับ คูตรงนี้นะครับ จะอยู่ประมาณ ครึ่งน่าจะ เข้าหนึ่งเข้านะครับ ประมาณนี้ประมาณบ่เกินเข้านะครับสามสิบถึงสี่สิบเซนครับ อ่านี่ครับฟังนี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำค่อนข้างจะตื้นกว่าฝั่งนี้ครับ อยู่ที่อ่าหนึ่งจุด ห้าเมตร หรือว่าสองเมตรครับฝั่งนี้จะอยู่ประมาณ สามเมตรครับ สามเมตรครับ ตรงลึกจริงๆก็น่าจะมีรวมสี่ครับผม สาย fishing ชิงหลิวครับ สปิวนะครับ ฝั่งนู้นครับนั่งได้ครับนั่งได้ตามขอบนะครับ สปิวนะครับชิงหลิวได้ครับผม เอานะครับ เดี๋ยวผมจะลงไซตุ้มครับ ตรงบริเวณนี้ครับผม จะใส่ตามคูนะครับ ลงไปแล้วครับ อย่างชันนะครับตรงนี้ เอ้ยไปเจอกันนิดตรงนู้นครับ มองนี้จะเป็นคูนะครับ สามารถเดินตัดไปตรงนี้ได้ครับผม ผมจะใช้ไปตามคูเลยครับ อันสุดท้ายครับ โอ้โห เอา โอเคครับ กล้องน่าจะจับไม่ทันไม่ถึง สุดท้ายครับ โอเคครับ ไปลุ้นกันครับ นี่ครับผมหลัง หลังสุดท้ายที่ผมใส่ครับ เดินใส่เป็นคูนะครับผม ใส่มากระตกเสียงปลานะครับผม ตกหลุมปลานินครับ หลุมบักใหญ่ครับผมก็จะมาไข่ที่ตื้นครับ เป็นคูนะครับผมเดินใส่ห้าหลังครับเดี๋ยวนะครับมาลุ้นกันอีกทีนึงครับผมเมื่อนี้อากาศบดครึมๆครับเป็นอากาศเหมือนจะเป็นฝนตกนะครับแต่ ไม่น่าจะตกครับผม เอาละครับมาลุ้นกันหน้าๆครับผมสวัสดีที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับผม
สวัสดีตอนเช้าๆอีกเช่นนึงครับผม หลังจากเมื่อวานนะครับมาใส่ตุ้มนะครับดัก กุ้งไว้นะครับ หาหลังนะครับมื้อนี้จะมายามนะครับในช่วงเช้านะครับ อากาศค่อนข้าง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ใช้ไว้อยุตรงคูนะครับเอานะครับเหยื่อสูตรนี้นะครับจะได้ผลหรือไม่ได้ผลจังไรนะครับ มาติดตามรับชมพร้อมกันครับผม พยายามตุ้มครับ นี่ครับบรรยากาศ เป็นบ่อปลานะครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะคุ้นเคยดีนะครับสำหรับ นักตกปลาหรือว่าเซียน เซียนเบ็ดนะครับ พวกเหยื่อนะครับพวกเหยื่อไฮเกรดนะครับเหยื่อ ลำขนมปังนะครับขบข้าวคั่วพวกนี้ครับมันจะ ดึงดูดนะครับให้ปลากินเหยื่อนะครับแล้วแต่สูตรไผ่สูตรมันนะครับสำหรับเมื่อนี้ผมจะเอามาใช้ในการนะครับดักกุ้งเต้นนะครับหรือว่ากุ้งฝอยนะครับผมนี่ครับมา เอาลงไปยามพร้อมกันครับ ค่อนข้างจะชันนะครับผม ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมช่องน้อยๆนะครับ ฮักอีหลีเด้อ channel นะครับเมื่อนี้ผม จะมาลุ้นพร้อมนะครับ น้าๆหรือว่าพี่ๆน้องๆครับผม ที่ชื่นชอบในการนะครับ ใช้ชีวิตแบบนะฮะหาอยู่หากินนะครับผม หรือว่าท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ การนะครับ หาปูหาปลานะครับวานหงวานแหแน่นะครับตกปูตกปลานะครับชีวิตแบบ เรียบๆง่ายๆครับ หลังแรกนะครับผมใส่ไว้อยู่ตรงตรงนี้น้ำจะเหมือนจะเป็น อ่า ล่อง ทางน้ำน่าจะลึก กว่ากว่าหมู่ครับผม อีกฝั่งทางพุ่นก็ จะจะตื้นแน่ครับ คูสูงแน่ครับ ลักษณะบ่อนะครับผมในตามที่เว้าในคลิปนะครับ คือจะมีคูกั้นกลางนะครับฝั่งนี้จะลึกแน่ครับผม ประมาณสามเมตรครึ่งหรือสี่เมตรครับฝั่งนี้จะอยู่ประมาณที่ สองเมตรครับสบายๆนะครับเสียนตกปลาชิงริ้วนะครับสปิวแล้วก็ว่าครับสปิวน้อยนะครับ เอ้า บอกหลายใหญ่ห้างครับ หลังแรกนะครับผม เป็นปลาซิวครับ มีกุ้งแน่ครับ แต่บ่หลายครับผม หลังแรก เอาเก็บไว้ก่อนครับ เก็บไว้ก่อนครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมโอ้เสียงปลาสวบ เก็บไว้ก่อนครับ หลังแรก ไปรุ่นต่อครับ เหยียบพลาดนี่คือ <laughs> เหยียบพลาดนี่คือตกลงไปในน้ำลึกเลยนะครับโอ้เสียงปลานะครับ หลุมปลาแบบ ยังไงครับยังเหยียบ นี่ครับอีกหลังนึงครับ รุ่นไปน้ำกันครับ ใส่ไว้ ข้ามมือครับ หอยกระเกาะ อืมหลังนี้กุ้งครับ กุ้งถือกปลาซิวก็ถือก กุ้งก็ยังบ่หลายครับหลังนี้ บ่หลายครับ เอา หลังนี้ถือไปน้ำครับ ยังไม่เป็นที่พอใจครับหลังที่สอง ใส่ไว้โดนมันออกบ่ครับ ใส่ขามมือนะครับผม แต่กุ้งเข้าอยู่ครับ ปลาก็เข้า ปลาซิวครับ โอ้หลังนี้ หลังนี้มีหน่อยครับ หลังนี้แห้งหน่อย เก็บก้อนครับ เอารุ่นไปน้ำกันครับผมค่อยมาปรับปรุงนะครับ ผมอาจจะใส่ ไว้ขามคืนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับมีความรู้จึงได้บอกแนะนำนะครับว่าการใส่ไว้นานๆในกุ้งเขาออกสามารถออก ออกได้บ่ครับ หอย โอ้หลังนี้ปลาซิว กุ้งก็มีครับบ่หลาย หลังที่สี่หลังสุดท้ายอยู่พุ่นครับ จะมีไฮไลท์บ่ครับ จะมีไฮไลท์ไหม โอ้ป่าไม่สอบใกล้ๆนะไหม อ้าว รู้ครับรู้ป่าเขาอยู่ ถึงคูนะครับเหยียบมีแต่เสียงปลานิลครับผม หลุมปลานิลครับ โอ้ นี่มันหลุมใหญ่แท้ ปลา เหยียบหลุมปลานิล เอาหลังสุดท้ายแล้วมัน เฮ้ย โอ้ โอ้ปลาซิว ปลา เอาหลังนี้ได้ปลาซิวหลายเติบครับ โอเคครับห้าหลัง เดี๋ยวไปรวมกันครับผม ตรงนี้ก็ขึ้นฟังนี้ครับ เดี๋ยวไปรุ่น ว่าที่ได้รวมกันหลายปันใดครับผม โอเคครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับผม บ่อตกปลานะครับ fishing นะครับแคมป์ฮอนา fishing park ครับผม นากะ เขากะหญ้ากะ ขึ้นหลายแล้วครับ หญ้าหลายก็เข้าครับ ผักบุ้งครับผม โตชะกาจเลยครับ วัชพืชในนาเข้าครับผม อู้ครับ เดี๋ยวจะไปรวมกันอยู่ตรง แค่ครับ โอ้โห ได้หลายได้น้อยก็ตามที่เห็นนะครับ ผมย่านว่ามัน มันออกครับผม บักหอย หอยเชอรี่ แต่ก็ได้อยู่ก้อยหนึ่งอยู่แล้วครับผม ได้ถ้วยน้อยๆนึงครับ เดี๋ยวมีแก้มือครับ ลองแบบ พยายามสักประมาณจะครึ่งวันหรือว่า ใส่เศร้ายามแรงครับ กุ้งน่าจะมีอยู่ครับแต่ว่า เขาอาน่าจะออกได้ครับ นี่หลังนี่มีแต่ปลาครับ โอ้ปลาซิว ถือหลายๆขี้คักถึง ถือหลายๆในคักครับพี่น้อง บักหอยนี่มาได้ใส่เนี่ย น้ำ นี่แหละครับ กุ้งกะลอมแรมครับปลาซิวกะ กุ้งก็ยังโตน้อยๆ นี่ครับ โอ้ได้หมกก้อยน้อยหนึ่งครับ ก้อยรวมครับผม อ๋อสรุปครับพี่น้องก็คือตามที่เห็นในวิดีโอนะครับ สำหรับเหยื่อนะครับเร่งด่วนเนี่ยผมว่ามันน่าจะใส่ได้อยู่ครับเพราะว่ามีกุ้งเข่านะครับแต่ผมสังเกตว่า กุ้งน่าจะ ออกได้ครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมี แก้มือไหมครับ อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับใส่เครื่องมือนะยามเช้าเออใส่เช้านะครับมายามตอนแลงหรือว่าใส่ตอนแลงมายามตอนเช้ามืดครับ อ่าสุดท้ายนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปบ้านๆนะครับคลิปแบบหาอยู่หาอย่างหาอยู่หากินนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมและสนับสนุนโดยตลอดครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับอย่าลืมกดซับนะครับผม